ผมต่อไปเรื่องใหญ่เมื่อวานยังไงกัน ตอนเช้า ล่ำลือกันดูเหมือนจะยืนยันกันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธกันซะด้วยเนี่ย
ค่ะ
ตอนไปประชุมคณะรัฐมนตรี
ใช่
ว่ากฤษฎีกา ได้ปัดตกชื่อของคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง ไม่มีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติการเป็นประธานบอร์ดธนาคารประเทศไทยหรือประธานบอร์ดแบงก์ชาติ บอกอย่างนั้น อ้างอิงว่าขาดคุณสมบัติเพราะการเป็นข้าราชการการเมืองมายังไม่พ้นเวลา1 ปี ก็ปรากฏว่าเมื่อวานถามใครก็บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ ถามรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุณหวชิระ ท่านก็บอกว่าถ้าไม่ผ่านก็ต้องสรรหาใหม่ กว่าโน่นน่ะเลือกครม.ถึงกลายมาเป็นอ้าว เพราะเลขากฤษฎีกาออกมาบอกว่ายัง
ยังอยู่ในระหว่างการหารือยังไม่มีข้อสรุปเรื่องนี้ค่ะ บอกจะนัดประชุมกันอีกครั้งนึงอ่ะคือวันนี้คุณปกรณ์
มันยังไง
นิลประพันธ์ค่ะ
คุณประกอบบอกว่ายังไงท่านเลขากฤษฎีกา
บอกเรื่องนี้ตอนนี้คณะกรรมการกฤษฎีกายังอยู่ระหว่างการหารือยังไม่มีข้อสรุปใดๆจะนัดประชุมกันอีกครั้งวันนี้ 25 ธันวาเพื่อหาข้อสรุปแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาในสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยทำหนังสือถามมาที่กฤษฎีกาเนี่ยจริงหารือข้อกฎหมายเกี่ยวกับการแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติสำนักงานก็นำเข้าหารือในคณะกรรมการร่วมเนี่ย3คณะด้วยกันนะคะ
สามคณะเลยเพราะเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ
กฤษฎีกาเขาจะมีหลายคณะ
ค่ะ
เอา3คณะมาประชุม
แล้ว
เมื่อวานนี้เนี่ยประชุม
ไม่รู้ว่าข่าวมันออกมาได้ยังไง
แค่ประชุม
ใช่แค่ประชุม
ยังไม่ยุติ
ค่ะแค่นัดประชุมช่วงเช้าเมื่อวานแล้วมันก็ไม่น่าจะรั่วออกมาจากห้องประชุมได้
มีใครต่อใครโทรศัพท์มาถามมาต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
สื่อต่างชาติก็ถาม
สุดท้าย วันนี้ 25 ธันวาจะประชุมกันอีกแล้ววันนี้แหละคาดว่าจะจบ ที่จะดูเนี่ยมี2ประเด็น คุณกิตติรัตน์ ตำแหน่งที่ถูกถามมาก็คือเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมีคำว่าของ และตำแหน่ง
ประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยค่ะ
ถามมาที่กฤษฎีกาว่า2ตำแหน่งนี้
ถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่
ส่วนตัวท่านเลขาว่ายังไงประกรณ์
ส่วนตัวคือท่านบอกถ้าเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
แต่ก็อย่าเพิ่งเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ ในความหมายของข้าราชการการเมือง ตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั่นแหละตำแหน่งทางการเมือง
มันจะไม่มีคำว่าของ
แต่ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
แต่งตั้งตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็ต้องไปดูว่าเขามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องไหมกับการเมืองทางนโยบาย
keyword ตรงนี้สำคัญที่สุดน้องเพราะอะไร
ค่ะ
แปลว่ากฤษฎีกา จะดูพฤติกรรมหรือการกระทำด้วย หมายความว่าตำแหน่งอ่ะคือตำแหน่งที่ปรึกษาของนายก
ค่ะ
ไม่ใช่ที่ปรึกษานายก
ค่ะ
เหมือนกับตำแหน่งคุณประกรณ์ใช้คำว่าเหมือนพิมพ์นามบัตรอ่ะ แต่ กฤษฎีกาจะดูว่ามีการกระทำหรือพฤติกรรม ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับนโยบายหรือเปล่า นี่ดูลึกถึงขนาดพฤติกรรมแล้ว
ค่ะ
เอาฟังเสียงสิ
ยังประชุมอยู่เลย ตอนผมอ่านข่าวอ่ะผมยังเอาไปเอามาจากไหนอ่ะรู้ก่อนผมอีก
คณะประชุม คณะยังประชุมอยู่
ยังประชุมอยู่เลยครับแล้วก็รับรองว่าไม่มีร่วงมาจากในห้องประชุมเด็ดขาด
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนเดี๋ยวรอบันทึกเสร็จก่อน
แต่ว่าผลการประชุมเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับข้อสรุปเนี่ย
ยังครับพรุ่งนี้ยังต้องประชุมกันอีก
อ๋อ
เขามีสองอันข้าราชการการเมืองกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีสองอันไม่เหมือนกัน ผู้ข้าราชการการเมืองเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายซึ่งอันนี้การเมืองแน่ๆอยู่แล้ว ส่วนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเราเคยมีแนวไว้อยู่แล้วที่ผมเคยบอกนะครับก็คือเป็นผู้ คล้ายๆว่ามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย อะไรต่างๆเนี่ยแล้วหน่วยปฏิบัติก็ไปปฏิบัติ ถ้าเป็นแค่ เหมือนกับอะไรที่ปรึกษาของทั่วๆไปที่เขาไว้พิมพ์นามบัตรมันก็ไม่มีใช่ไหม
อืม
แบบนี้มันก็ต้องแล้วแต่ เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงในรายละเอียดเพราะผมก็ไม่ได้เข้าประชุม
แล้วตำแหน่ง
ต้องประชุมอยู่ครม.อยู่
แสดงว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการการเมืองแน่ๆ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ แต่ตำแหน่ง
กำลังจะตีความเรื่องเป็นผู้ดำรงตำแหน่งหรือเปล่า
เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่า
หรือเปล่าตำแหน่ง
นั่นแหละ รอดูเช้าวันนี้
ค่ะ
3 คณะเลยนะ
ค่ะ
สำคัญเหลือเกิน คุณประกรณ์บอกเลขากฤษฎีกา ขณะที่คุณกิตติรัตน์เมื่อวานนี้ กิตติรัตน์ระนอง ผู้ถูกสรรหาโดยกรรมการสรรหา ได้เขียนเฟซบุ๊ก ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ผมไม่มีอะไรค้างคาใจผมได้อาสาทำงานให้ประเทศแล้วไม่เคยขาดกลัวหนีหายเอาตัวรอด กราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการคลังที่เชื่อว่าผมจะทำหน้าที่ประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยได้ดีจนเสนอชื่อเข้าสู่การคัดเลือกและกราบขอบพระคุณกรรมการคัดเลือกเสียงข้างมากที่มีมติคัดเลือกผมเพื่อนำสู่การพิจารณาของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังส่วนการพิจารณาใดๆจากขั้นตอนดังกล่าวย่อมเป็นสิทธิและหน้าที่ของผู้พิจารณาผมเคารพการตัดสินใจครับ
อ่ะนี่ ขณะที่ก็เดี๋ยวต้องตามกันดูประเด็นนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับหนึ่งคือตำแหน่งสองตำแหน่ง สอง กรณีของเวลา สามพฤติกรรมเลยนะ
ค่ะ
พฤติกรรม ถึงแม้เมื่อวานโซเชียลก็ถามกันเยอะแยะเลยเนี่ยน้องวิพากษ์วิจารณ์กันดุเดือดเหมือนกัน มีกรณีหนึ่ง ตั้งคำถามเนี่ยท่านผู้ชม สมัยคุณเศรษฐวุฒิสุทธิวาทนฤพุทธ เมื่อครั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีของด้วยนะ ที่ปรึกษาเลย ได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นี่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่แต่มันคนละยุคไง 7:41 น.เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมา